สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันในคลิปที่2เนาะ พ้อกันในคลิปที่2ก่อนจะไปทำงานครับทุกคนนะครับ ก่อนจะไปทำงาน นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่หาดน้ำรินอยู่ครับทุกคนอยู่หาดน้ำรินเนาะตอนนี้นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งความสวยงามของพื้นทะเลตอนค่ำๆนะครับ หลังจากลงเวทีบ้านยายเอ๋วนะครับเนาะ นะครับครับผม พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งความสวยงามของทะเลนะครับ ประเทศที่ดีพี่น้องริมตลิ่งนี่เนาะเขาเจ้าสิเสริมด้วยปูนนะครับสวมด้วยปูน เพราะทะเลซัดเข้ามาก็สิคาปูนเนาะมันก็สิ ดึง มันก็สิมีความมั่นคงขึ้นเนาะครับเนาะเพราะว่า อาศัยให้มันนานที่สุดนะครับ ที่เจ้าหน้าที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับจะให้ คนเฮาท่องเที่ยวเฮามาเล่นมานั่งมีที่นั่งนะครับพักผ่อนหย่อนใจชมทะเลสวยๆเนาะยามมื้อแลงตอนเช้าๆหรือตอนไหนก็ได้ครับพี่น้อง คือความสุขของเฮานี่มันบ่เลือกตอนมันบ่เลือกเวลาเนาะบ่เลือกเวลา ผู้ใดอยากอันใดก็ทำเอาครับทุกคน แต่ว่ามันบ่เบียดเบียนคนอื่นก็พอแล้วเนาะทำเอานะครับ อยากไปเที่ยวทะเล อยากไปเที่ยวภูเขา นะครับ อยากไปเที่ยวบาร์อยากไปเที่ยวห้าง เนาะเลือกเอานะครับ เสียบลงไปเบ้อ เอาความสุขใส่ในร่างกายเฮาลงไปเนาะ เอาสุขเข้าไปเต็มแล้วเขาก็มาเฮ็ดงานคือเก่าเนาะครับเพราะว่างานยังไงมันก็แยกออกจากคนบ่ได้เนาะเพราะว่างานก็คือ ที่เกิดของทรัพย์ครับทรัพย์ที่จะเข้ามาใส่ในร่างกายเฮาอริยทรัพย์นะครับ การทำงานก็ขอให้ทำงานสัมมาอาชีพชอบเด้อพี่น้องเด้อ ทำงานที่ดีเนาะทำงานที่ดีเงินออกมามันก็สิดีเนาะครับมาใส่ใจในครอบครัวเฮามันก็สิดีเนาะ ปล่อย เงินออกไปก็ปล่อยไปดีๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าปล่อยออกไปในทางที่มันบ่ถูกบ่ต้องเนาะครับ อนุมนำโขงก็ได้จะบอกขนาดเนาะครับเนาะเพราะว่าเจ้าของแก้ไขมาแล้วเจ้าของเศร้ามาแล้ว นะครับเพราะว่าสิเป็นการพนันขันต่ออย่าไปเรียนเนาะครับ มันเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์พี่น้องเนาะมันบ่ผิดศีลดอกครับบ่มีศีลข้อใดที่ห้ามบ่ให้เล่นการพนันแต่ว่ามันเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์นะครับ เนาะ อย่าไปเล่นมันเนาะครับถ้าเล่นทรัพย์สินเฮาก็สิบ่เหลืออันนี้อนุมาโขงแจ้งไว้เพราะเคยผ่านมาเบิดแล้วครับเนาะในอดีต ปัจจุบันนี้เฮาก็ดูแลเจ้าของเอาเนาะพี่น้องเด้อ ครับผมเบิ่งความสวยงามของทะเลครับผมก่อนเฮาสิไป ทำงานเนาะครับก่อนสิไปทำงาน สวยงามมากๆเลยครับทุกคน ครับผม คลื่นซัดเข้าหาฝั่ง นะครับ คลื่นสูง วิวสวยงามครับ ละอองสีขาวเนาะครับ เต็มชายฝั่งเลยเนาะละอองสีขาว เฮ็ดให้ นะครับ สวัสดีครับทุกคนไปครับเราต้องไปทำงานแล้วครับผม <laughs> อนุมน้ำโขงกะมีเวลาหน่อยเนาะแวะพาพี่น้องเข้ามา เบิ่งความสวยงามของทะเล นะครับ เราก็ต้องไปทำงานแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้ออนุมน้ำโขงกะสิได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮา ได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณหลายๆครับสุผู้สุคนนั่นแหละเนาะ เบิ่งคุณลุงคุณป้าเรา มาเที่ยวทะเลกันเนาะเฒ่าสองเฒ่าเนาะครับ ช่วง อายุหลายกับแบบนี้แหละพี่น้องฮักกันแพงกันผัวเมียเนาะดูแลกัน นะครับเฮาเห็นแล้วเฮาก็ชื่นใจเนาะครับเห็นแล้วก็ชื่นใจ เห็นครูที่เพิ่นฮักกันเนาะครับเนาะ ไปเลยครับ ครับผมทุกคนครับอิ่มแล้วเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งความสวยงามของทะเล กะจำเป็นต้องไปทำงานแล้วนะครับ ทุกคน แปลงร่างอยู่นี่แหละเนาะเฮาน่ะ <laughs> แปลงร่างอยู่นี่แหละพี่น้องเฮ็ดจังได ไปฮอดโรงงานแล้วมันสิจุจาหาเรียนเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อนุนน้ำโขงไปขอแปลงร่างเก็บเบิดก่อนครับ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับผมที่มา ติดตามรับชมคลิปอนุนลุ่มน้ำโขงนะครับเด้อ อนุนน้ำโขงก็สิ ทำคลิป มาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง กันแทบทุกมื้อนะครับเนาะ อย่างที่บ่ขาดช่วงเลยแล้วก็แล้วกันนะครับเนาะทุกมื้อนะครับ บ่ว่าสิเป็นคลิป short บ่ว่าสิเป็นคลิปยาวนะครับสื่อสาร หม่องท่องเที่ยวให้พี่น้องเฮาได้เห็นความสวยงามของทะเล ให้พี่น้องเฮาได้เห็น พื้นที่ต่างๆที่อนุน้ำโขงไปนะครับบ่ว่าสิเป็น ในครอบครัวอนุน้ำโขงหรือว่าบ่ว่าสิเป็นตาม ทะเลนะครับ ก็สิถ่ายทอดไปให้พี่น้องเฮาได้เห็นความสวยงาม อยู่ตลอดแหละครับผมอยู่ตลอด เพราะว่าอนุน้ำโขง มักนะครับมักการสื่อสารทางช่องนี้เนาะครับเนาะทาง สื่อสารมวลชนบ่ว่าสิเป็นทางไหนก็แล้วแต่ครับแต่ช่องแดงนี้มักอีหลีครับผม ก็ขอฝากพี่น้องเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดติดตามอนุมน้ำโขงเนาะครับ อนุมน้ำโขงก็สิได้ทำคลิปแล้วก็มาโชว์ให้พี่น้องเฮาได้เห็นทุกมื้อทุกเว็นเนาะ นะครับ ส่วน ช่องที่จะ สร้างความบันเทิง ในโอกาสหน้าอานนท์น้ำโขงสิแจ้งอีกทีนึงนะครับ ว่าสิเป็นช่องใดนะครับ ก็ อาจจะเป็นช่อง สติ๊ก FC อานนท์น้ำโขงนะครับ พี่น้องเด้อนะครับ เป็น ช่องทางที่จะเอาไว้ สร้างความบันเทิง การร้องรำทำเพลงให้พี่น้องเขาได้เห็น นะครับ ในโอกาสหน้าเนาะตอนนี้ก็ ค่อยว่ากันเนาะจังว่ากันนะครับผม นะครับ ก็สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศอีกเทื่อนึงครับ ผมอานนท์น้ำโขงก็ต้อง ไปทำงานแล้วเนาะครับ ต้องไปทำงานแล้วเนาะครับ จังใดครับ โอกาสหน้าจังพ้อกันใหม่โอกาสหน้าจังพ้อกันใหม่ครับ ก็สิมาเว้าจาภาษาชาวบ้านกับพี่น้องเฮากันสิพาพี่น้องเฮาไปเที่ยว ทุกหม่องทุกที่เหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมเนี่ยคนมักเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะก็เที่ยวจังซี่ล่ะนุ่นน้ำโขงน่ะเนาะครับ ไปเที่ยวตามธรรมชาติต่างๆ เพราะว่าเฮาอยู่ก็อยู่แถวนี้เนาะเฮาอยู่แถวนี้นะครับ อยู่ในเขตบ้านฉางเนาะก็สิพยายามถ่ายทำหาดต่างๆ ทั้ง3หาดนี่เนาะบ่ว่าจะเห็นหาดพะลาหาดพะยูนหาดน้ำรินนะครับให้พี่น้องเฮาได้เห็นเนาะความสวยงามของทะเลไทย แล้วก็ถ่าย ตามกีฬาบทต่างๆ การกินข้าวกันอะไรก็จะให้พี่น้องเขาได้เห็นนะครับเนาะฝากคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีนะครับเด้อบ๊ายบายนะครับผม